อ๋อ
หามา เทียบปะ
เชื่อม
เรื่อง
ใช่ครับ
ถามว่าเดิน ไปไหนนะ
นี่
อืมขาวเดินนั่น
เอ้ย
ขาวเดินนี้ก่อนเอ้ยขาวเดินขาวเดินปากก่อน
อืมเดินป่าก่อนครับ
เดินปากก่อนจะเดินตรงนี้
ใช่ นำเดินนำอัตลิออก
เล็กอะ
ไม่ใช่เพิ่งดูเมื่อกี้ครับ <laughs> เพิ่งดู
กินเลยเหรอ
เออ
รูปเมื่อกี้
ถามนิดนึงครับไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กินแล้ว
ทำไมต้องกินก่อนนะครับแบบเราหาทางตัดไม่ได้อะ
กินเลยเหรอ กินไม่ได้เหรอ
ตอนเนี้ยเหรอตัดไม่ได้ตัดไม่ได้
เออ
ตัดไม่ได้ครับ
แต่เขาก็ปิดหัวอีกทีนึง
อ๋องั้นตัดไม่ได้อยู่ดี
ตัดเขาก็ตะลิอัตลิถ้าจะเชื่อมก็ตัดไม่ได้ละ
อืม
เขาก็เชื่อมเหมือนกัน
ก็เลยกินก่อนใช่ไหมครับ
ไม่น่ากินหรอกนั่น
เออเออผมว่าเล่น
อ๋อฝั่งนู้นแล้วไปเล่นเม็ดเม็ดเดิมที่เราที่คุยกันตรงนู้นใช่ไหม
อืม
โอ้แต่มันเล่นไม่ได้เลยเพราะมันมีเม็ดขาวเม็ดนี้แล้วอะ
ไม่ไหนสามสามนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเม็ดที่ไปไปไปอัดกำแพงตรงเนี้ย
เครียด เครียด
ไม่ไม่แต่
เครียด
ไม่เล่นแล้ว
ถ้าดู
เห็นแล้วเครียดแทน
ถ้าแรก ถ้าแรกถ้าแรกด้านนี้ไม่ไปเล่นไม่ไม่เล่นอัดเลยละ
แต่อันนี้ก็คือดำก็ไม่ได้อะไรไม่ใช่เหรอหรือ
ตรงนี้
ไอ้
หรือ
มันยังมี
ดำดำ
ว่างง
ไม่มี
รอดอยู่ไง
ดำรอดแต่ว่าขาวยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ
ข่าวไม่ค่อยมีอ่ะ ผมว่าข่าวมันไม่น่าตายเลยวะ หรือว่าอย่างไร
ตัด
ตัดปะ
ตัด
อืมก็
เอากลุ่มใหญ่อีก
โอ้โห โหดไปไหนเนี่ย
ก็ต้องสัญชาตญาณในกุ้งอ่ะ
เมื่อกี้มันมือดำหรือมือขาว
อืมถ้ารับไม่ธรรมดา
ตัดเห็นไหม
ตัดอยู่แล้ว
ก็มันตั้งใจเม็ดนั้นมาเพื่อตัดอยู่แล้ว
ตัดอยู่แล้ว
ไม่ไหนครับไม่ไหนครับพี่
เม็ดก่อนเมื่อกี้เอ
เม็ดเนี่ยเม็ดนั่นน่ะ
อ
อืม
ไอ้กุ้งเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอะใจลอย ตัดอีกข้างหนึ่งอีก
ตัดปะ
พา
ตัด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 อ่าตัดได้ก็ตัด
ตั้งใจตัดอยู่แล้วนี่
บันไดอ่ะ
ไม่ไม่บันไดเหรอครับ
ตะข่ายไม่ทันเนี่ย
ใครไม่ทัน
ใครไม่ทัน
ตึ๊ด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 ชนแม่งพอดี
อืมไม่ดีละ
โอ้โหเขานับไกลเขานับไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ธรรมดาไป ไม่งั้นมันจะเป็นดั้งกันเลย
อืม
เอ้ยเดี๋ยวดิตาดำ
อืม
เออผมว่าดำมาเสียหมากไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่า
ตาดำ
ตาดำก่อน
ขาวเล่นนี่
เออ นี่ไงตาดำครับ
อ่า
อืม
แล้วไง
ดำจะเล่นไหน
ก็เหมือนเดิม
หรือดำกิน
ไม่ใช่ดำต้องเล่นเม็ดหนึ่งก่อนไง
ต้องซ่อมอ่ะ
อืม
ต้องซ่อม จะซ่อมได้ไหม
เล่น เออเล่นเม็ดนี้ไม่ดีกว่าเหรอครับเม็ดเนี้ย เพราะว่าขู่เม็ดนี้ได้ไง ผมแค่
อืม
ฮัลโหล
สงสัย
อืม
เออ
ฮัลโหล
เขาต้องกลับมา
อยู่ไหนเนี่ย
เออไม่ดี
อยู่ที่ออฟฟิศแข่ง
แข่ง
Go อยู่ เออ
ซ่อมเลยเลย
เสียงใครเสียงใคร ทำไมทำไมเหรอ ฮัลโหล
มีปัญหา
ฮัลโหล เออว่าไง นี่แข่งเสร็จแล้วกำลังจะออกแล้ว ทำไมเหรอ รองเท้ามาแล้วเหรอ
รองเท้า เอาเลยพี่